ลังเกิดขึ้นที่อัฟกานิสถานในช่วงเวลานี้ก็อาจจะไม่เหนือความคาดหมายของสำนักข่าวกรองและประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะคะซึ่งก็เป็นคนที่ตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าจะต้องถอนทหารสหรัฐออกมาจากอัฟกานิสถานเท่ากับเป็นการยุติสงครามที่ยืดเยื้อมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแต่โจไบเดนเองก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าภาพความโกลาหลที่กำลังเกิดขึ้นการรุกคืบของตาลิบันกำลังเป็นบททดสอบความเป็นผู้นำสหรัฐของประธานาธิบดีไบเดนด้วยค่ะ โดยสถานการณ์ความมั่นคงในอัฟกานิสถานย่ำแย่อย่างรวดเร็วกว่าที่โจไบเดนและเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้คาดการไว้นะคะโดยในช่วงเวลานี้สหรัฐก็ต้องเร่งเสริมกองกำลังที่กรุงคาบูและย้ายเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐออกมาจากสถานทูตเร่งเสริมทหารเข้าไป แต่แม้จะมีปัญหาไบเดนก็ไม่เปลี่ยนใจนะคะเรื่องของการเดินหน้าถอนทหารออกมาและย้ำว่าคนอัฟกานิสถานจะต้องต่อสู้เพื่อตัวเองด้วย และก่อนหน้านี้ไบเดนเองก็เคยพูดไว้ว่าสหรัฐไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปสร้างชาติให้อัฟกานิสถาน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ดูแลด้านความมั่นคงและนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคงจะมีคำถามเกิดขึ้นจากนี้ไปถึงมรดกนโยบายการต่างประเทศที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนฝากไว้ในอัฟกานิสถานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรุกคืบของกลุ่มตาลิบันสงครามกลางเมืองปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนต่อกลุ่มคนเปราะบางโดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กที่จะต้องตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มตาลิบันรวมถึงแนวทางในการบริหารอัฟกานิสถานจากนี้ไปด้วยนะคะว่าจะควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้อย่างไรค่ะ ขณะที่ภาพความโกลาหลที่เกิดขึ้น อีกด้านหนึ่ง ในอัฟกานิสถานก็เป็นโจทย์ สำหรับการเมืองในสหรัฐนะคะถ้าย้อนกลับไปการที่จะถอนทหารออกมาเป็นการตัดสินใจเกิดขึ้นที่ชัดเจนในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้ไปคุยกับกลุ่มผู้นำตาลิบันเมื่อปีที่แล้วและบอกว่าจะถอนทหารสหรัฐและกองกำลังพันธมิตรออกไปก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมซึ่งเท่ากับเป็นการกดดันรัฐบาลของโจไบเดนที่จะต้องเดินหน้าตามคำมั่นที่ทรัมป์ได้ไปให้คำมั่นไว้ การถอนทหารออกมาในช่วงนี้จึงเป็นคำถามถึงความเห็นที่อาจจะไม่ลงรอยกันระหว่างสหรัฐและพันธมิตรหลักๆของสหรัฐในภูมิภาค แต่เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนและลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันต่อพันธมิตรในยุโรปและนาโต้ก็เท่ากับว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของโจไบเดนที่ไปประชุมกับกลุ่มผู้นำ G7 และได้หารือกับเลขาธิการองค์การนาโต้ ที่กรุงบรัสเซลส์ก็เท่ากับเป็นการยืนยันการตัดสินใจของประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ทางด้านการทูตก็วิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วโจไบเดนเองก็คงพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงเวลาแบบไส้ง่อนหรือช่วงเวลาที่สหรัฐต้องถอนทหารออกมาจากเวียดนามในช่วงสงครามเวียดนามในสภาพที่บอบช้ำอย่างมากเมื่อปี 1975 ก็คงเป็นความพยายามของรัฐบาลสหรัฐในช่วงเวลานี้ที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ซ้ำรอย มีรายงานด้วยนะคะเมื่อ2วันก่อนไบเดนได้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงเพื่อรับทราบข้อมูลที่ตาลิบันเดินหน้ายึดครองพื้นที่อย่างรวดเร็ว ขณะที่ไบเดนย้ำว่าเป็นภารกิจของอัฟกานิสถานที่จะต้องดูแลตัวเองเพราะว่าสหรัฐไม่ได้เข้าไปสร้างชาติ ก่อนหน้านี้รัฐบาลไบเดนก็ไม่ได้ปิดบังนะคะว่าจะต้องหันมาเน้นการแข่งขันกับจีนมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับแนวทางการต่างประเทศของสหรัฐแต่นักวิเคราะห์เองก็มองว่าถ้าเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในอัฟกานิสถานและตาลิบันครองอัฟกานิสถานได้ สหรัฐนั่นแหละที่จะต้องยิ่งกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอีกด้านหนึ่งนะคะได้เห็นภาพของผู้นำตาลิบันได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนรัฐมนตรีหวังอี้ก็กำลังได้เห็นบทบาทของจีนที่อาจจะชัดเจนมากขึ้นในอัฟกานิสถานและอาจจะเป็น